เฮ้ย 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 เจ็ดเคได้รถ เอาละครับ ก็ขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมอีกครั้งนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม พับ จี Mobile และก็เพื่อนใหม่ที่ผมเพิ่งสุ่มมาเมื่อกี้นะครับ แต่ไม่รู้เพื่อนชื่ออะไรนะครับ เดี๋ยวกูโดนสะกิดนิดเดียวกูก็ตายแล้วอ่ะ กูแค่โดนแบบลวดหนามบาดกูก็ตายแล้วอ่ะ ไม่มียาเลย ไม่มียาเลยสักกระจึงหนึ่ง กูจะตาย เชี่ยคน กูจะตาย กูจะตาย ไม่มียา กูจะตายไม่มียา เฮ้ยเพื่อนยิงเหรอ เพื่อนยิงให้เหรอ ยิงก็เหี้ยแล้ว เฮ้ยเพื่อนยิง เช็คเค เราจะเรียกว่านาย นายเออนี่มัน เราจะเรียกว่าอะไรดีวะ นายพนมเปญ ขอตั้งชื่อว่านายโกโก้แล้วกัน เอ้ยเขาชื่อโกโก้ห้าห้าว่ะ นายโกโก้ ผมว่าคราวนี้เราจะได้เทสลา เชื่อผมไหม เทสลามาแน่ บอกได้เลยปุ๊บ อ่ะอ่ะเทสลาไม่เปิดวะ ทำไมวะ ทำไมเทสลาไม่เปิดวะ มันต้องมีบัตรมีอะไรหรือเปล่า ข้างบนหรอ ต้องเปิดไฟก่อนใช่ไหม ถึงจะได้รถ เออ นี่ไง ต้องเปิดไฟโรงงาน เปิดกลไกแล้วหนึ่งทับสาม อ๋อ ต้องเปิดให้ทั่วโรงงานหรอ โอเค ได้เลย โอ้ นี่ไง เพื่อนเปิด เพื่อนช่วยเปิดหน่อยดิ สองทับสาม อีกอันอยู่ไหนอ่ะ เออ ได้คิวแล้วกูเนี่ย หา หาสวิก นี่ไง กูได้เทสลาแล้ว <laughs> กูขังเพื่อนไว้ข้างใน เฮ้ย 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 เจ็ดเคได้รถ เทสลา เฮ้ย อย่างเฟี้ยวอ่ะ เพื่อน ฮัลโหล เฮ้ย เทสลาว่ะ แจ๋ว ของโคตรดี เทสลาว่ะ เฉียดเค กูได้รถแหละ โอ้โห มันต้องเปิดพลังงานสามตัว คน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  เพื่อนแม่งเก่งสัตว์อะบอกเลย จะใช้ได้ เปิด autopilot เชียดเค แล้วผมก็แบบสามารถย้ายไปอยู่เบาะหลังได้เว้ย อ๋อ เห็นไหม ไปตามถนน แล้วไปตรงที่เรา mark เลยเว้ย โหยังเจ๋งอะ ปั๊มยาในรถได้ไหม ยายบอก ปั๊มยาในรถได้ด้วย โอ้ ของจริงว่ะ แล้วคือแบบ สามารถมานั่งเบาะหลังให้รถมันขับเองอ่ะ เฮ้ย เจ๋งเจ๋ง ให้เพื่อนไปฟาร์มบ้านดีกว่า หวังว่ารถจะไม่ถูกขโมยนะ
Marked a location.
หวังว่ารถกูจะไม่ถูกขโมยนะ โอเคได้ของ คือแบบ โอ้โห ผมตามหามานานมากเลยนะ รถเทสลาเนี่ย อุ้ย โดนยิง เพื่อนเก่งอ่ะ เพื่อนเก่งเกินไปแล้ว เพื่อนเก่งเกินไปแล้ว ที่หนึ่งแน่เลยว่ะ เพราะเพื่อน ไปสู่ยอดเขาดีกว่า มันจะมีความหวังนะ โอ้โห เฉียว เฉียวไปนิดเดียว และรถสีสวยมากเลยครับ สีน้ำเงิน เออ คือแบบได้ลิก เออเป็นเขาสนับสนุนมาหรือเปล่าว่าเทสลาเนี่ย และอีกคันหนึ่งก็คือแมคลาเรนนะครับ แมคลาเรนต้องเติมเท่านั้นเลย ต้องเข้าใจเนาะ รถไฟฟ้ามันพลังงานมันน้อยก็เลยช้านะครับ เสียงใครเปิดเป๊ปซี่ กินเป๊ปซี่ไม่แบ่งเออ ใกล้ถึงแล้ว ใกล้ถึงแล้ว เฮ้ย โห ตรงวงแดงพอดีเลย เพิ่มความเร็ว สปีด เร็วได้แค่นี้เหรอ ขี่ขึ้นเนินคือแบบอย่างช้า เมื่อกี้คนเหรอ
Marked a location.
อันนี้เหรอ รถเราก็มีเพื่อน อ้าวให้เพื่อนกูเข้าไปแล้ว <laughs> บ๊ายบาย สู่ความเมืองว่างอันไกลโพ้นว่ะ สู่ความเมืองว่างอันไกลโพ้นว่ะ เพื่อนกูไปไหนเนี่ย มึงจะไปไหน
Enemies ahead!
กูเห็นคนเพื่อน เห็นคน ในบ้านนั่นแหละสักหลังอ่ะ เอาว่ะ ห้าสิบนัดว่ะ เปรียวเปล่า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 โคตรเท่กูอ่าไม่มีของอะไรเลย มันต้องมีเพื่อน มันต้องมีเพื่อน เพื่อนมันกำลังมาแน่นอน สัมผัสได้ เพื่อนมันกำลังมา เพื่อนมันกำลังมา ฮึบ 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 เพื่อนมันกำลังมา ฮึบ ไม่มีว่ะ ขับไปหาเพื่อนก่อน รถจะน้ำมันหมดว่ะ เพื่อนแบบเติมพลังแล้วเตรียมพร้อมว่ะ เหลืออีกประมาณห้าตีได้ เอ้า รถเวน เหลือสามว่ะ อุ้ย โอ้โห กูโดน นอนเลยอย่างงี้ ยาใหญ่ใส่สารพัด อุ้ย หลัง เชี่ยตัวนู้นยิง ยาใหญ่ใส่สารพัดว่ะ ยาใหญ่ใส่สารพัด กูจะตายแล้วเนี่ย เพื่อน บ้านว่ะ อยู่บ้าน อยู่บ้านสองตัว เพื่อนกูก็รีบเนาะ เชี่ยเพื่อนปาระเบิดไปแล้วว่ะ โคตรสนั่นสั่นไหว กูไม่มีระเบิด ขอโทษ เอาว่ะ เพื่อนบุกว่ะ เพื่อนบุกว่ะ ไม่มีเหรอ เข้าบ้านมาอยู่กับเพื่อนดีกว่า กูว่าน่าจะเบิร์นโดนระเบิดโดนระเบิดตายแน่เลย ไอ้เหี้ยคน อ่ะกูนึกว่าเพื่อน กูนึกว่าคน ไอ้สัตว์ เหี้ยรถ รถ รถเทสลาว่ะ โอ้ยเพื่อน เพื่อนยิงมัน
Marked a location.
โอ้ยเพื่อน ชนะไหมวะ <laughs> ไม่ชนะวะ แต่กูชอบเพื่อนคนเนี้ย add friend ไปเลย สุดยอด โอ้โห เพื่อนที่ดี เพื่อนดีๆ ส่ง ส่งกาแฟมาให้ละกัน ส่ง ส่งไปให้อีก ให้ โอ้ อย่างแจ๋วอะ ถึงกูจะตายก็ไม่เสียดายชีวิต ก็เฉยแล้วกัน บ๊ายบายนะเพื่อน เอาละครับก็ขอ